จังหวัดลพบุรีครับจัดงาน The Best of Lopburi โชว์สินค้าดีของเด่นอาหารปลอดภัย เพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้แก่วิสาหกิจชุมชนและเกษตรกร นางเพชรรัตน์เลิศรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงาน The Best of Lopburi สินค้าดีจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดลพบุรี และประชาชนที่สนใจครับ เข้าร่วมในพิธีเปิดที่บริเวณลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง ห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ สาขาศรีสมาน จังหวัดนนทบุรี สำหรับงาน The Best of Lopburi สินค้าดีจังหวัดลพบุรี มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างรายได้และประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้สินค้าเกษตร และอาหารปลอดภัยของจังหวัดลพบุรีให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย และเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้แก่ผู้ประกอบการร้านค้า วิสาหกิจชุมชนและเกษตรกร โดยจัดขึ้นครับระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบ ถึง ยี่สิบ นาฬิกา ภายในงานมีการจำหน่ายสินค้าอาหารปลอดภัย และสินค้าเด่นของจังหวัดลพบุรี สินค้าวิสาหกิจชุมชน สินค้าโอท็อป เช่นสินค้าประเภทผัก ผลไม้ ข้าวสาร อาหาร สมุนไพร ผลิตภัณฑ์แปรรูป สินค้าสุขภาพ และความงามนะครับ รวมถึงประเภทเสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย และของใช้เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการขายต่างๆ ตลอดทั้ง ห้า วัน อาทิกิจกรรมนาทีทอง กิจกรรมการแสดงดนตรี กิจกรรมการปรุงอาหารจากเชฟที่มีชื่อเสียง โดยนำวัตถุดิบของดีของเด่นจากจังหวัดลพบุรี มาใช้ในการรังสรรค์อาหารอีกด้วยครับ